แกงส้มมรณะ กรรมติดจรวด หมอผีคุณไสย ระหว่างกินแกงส้มบ้านๆ อยู่ๆก็คิดถึงนิยายเรื่องหนึ่ง นับเป็นอีกหนึ่งวันที่ฝุ่นหมอกเมืองภูผีหนาแน่นกว่าปกติ หรือจริงๆแล้วเป็นกลิ่นคาวของแกงส้มมรณะที่ลอยปะปนมา หัวค่ำวันนั้น นราเมืองธน นักข่าวสืบสวน เดินทางฝ่าไอเย็นเข้าสู่หมู่บ้านลึกลับ พร้อมตำรวจนอกเครื่องแบบ และพ่อใหญ่แสง ผู้ใหญ่บ้านที่ดูเหมือนรู้มากกว่าที่พูด เหยื่อทั้งสามตายเหมือนกัน ตัวชักเหงื่อไหลเป็นสีเหลืองเข้ม ก่อนหัวใจหยุดเต้น ราวกลับโดนคุณไสย นราแกะรอยจนถึงกระท่อมของหมอคง หมอผีผู้ลือกันว่าทำพิธีเสกเครื่องแกงให้กลายเป็นคุณไสย ในกระท่อมมืดสนิท นราเจอหม้อแกงส้มเดือดปุดๆ ทั้งที่ไม่มีฟืนไฟ หมอคงยิ้มมุมปากเอ่ยเบาๆว่า คนพวกนั้นควรโดนลงทัณฑ์ นราไม่รอให้พิธีเริ่ม เขาถีบหม้อแตก น้ำแกงส้มกระจายเกลื่อนพื้น แต่สิ่งที่เห็นเบื้องหน้า วิญญาณของผู้โดนคุณไสยกรูกันเข้าหาหมอคงอย่างไม่ทันตั้งตัว หมอผีผู้เลื่องลือวิ่งหนีออกจากกระท่อมหายไปกลับความมืด รุ่งเช้าวันต่อมาที่ชายป่าใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านมุงดูร่างหมอคงด้วยแววตาหวาดผวาที่นอนตายลิ้นจุกปาก ดวงตาเบิกกว้าง นราเมืองธนถอนหายใจก่อนจะพูดเบาๆ คดีปิดแล้ว แต่ความเชื่อน่ะไม่เคยตายหรอก